24 hours, I need more hours with you. Spent the weekend getting even. Ooh.
ยอมใจให้รถลากยกล้อ
Spent the late nights making things right between us. But now it's all good, babe. Roll that backward, babe, and let me go.
โอเคนะครับวันนี้อยู่กับผม ArmyRacing นะครับ วันนี้ก็จะพาไปขี่รถเล่นนะครับ ค่ำแล้วนะครับนี่ ไม่มีคลิปขี่รถลงนะครับวันนี้ ไปดูกันครับไม่บอกนะครับคลิปนี้นั่งขี่
Yeah. I need
ถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปกัน
I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah.
ยกแรงให้ไม่ได้ยกล้อแม่งเลยนะ ไปเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ใครเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่สอนอนะครับสอนอ โอเคนะครับ กลับบ้านนะครับ เมื่อกี้ก็ ชิวๆครับไปเล่นกับเพื่อน โอ้ขึ้นได้ไหมเนี่ยรถผมขึ้นได้ไหมเนี่ย กลัวติดอยู่โอ้ ดับ ยืดเยืนไก่แมงมาสั่น โอ้ โอ้ ยังขึ้นได้อยู่นะครับ
Voyage.